เนี่ยเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวว่าอยู่เหนือ
สวัสดีค่ะ Good morning กับ Kapiew Lifestyle Channel นะคะเช้าวันนี้เราพาตาเทียนกับยายพลอยมาเดินที่ Dartmoor นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ดูบรรยากาศตอนเช้า
สวยมาก
เราจะพาตาเทียนกับยายพลอยเดินไปที่ Tor ตรงนั้นนะคะ เขาเรียกว่า Sharptor Tor
เอานั่น
บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ยายหันหน้ามายาย ตาหันหน้ามา สวยนะ
แม่อันเดี๋ยวบ่ได้
ตากับยายหันหน้ามา มีมาอยู่ทางหลัง
มาปลา ปลา
สวยมากเลย อ๋อ
<laughs> บรรยากาศนะคะ กำลังเดินขึ้นไปนะคะ ตมมาสั้น อย่าเดินไปคิดตมนะ เขากำลังมาถ่ายหนังนะคะ ตรงโน้นนะคะ เราก็เลยไปจอดไม่ได้ เราเลยต้องไปจอด ตรงโน้นนะคะ ที่มีรถ
วิวงามค่ะ
อ่ะพักกันยืนอยู่หันต่อได้
ย่างปลาแล้วก็ย่างแปนบัด แปนเติดๆเลยพวกนี้ต้นไม้เลย
<laughs>
ใช่
อ่า
ย่างปลาแล้วก็ย่าง
อันนี้ตาแท้เด้ตอนเขาเด้นั่นนี่กันเอาเปิดสุดท้าย โอ้
คักแล้ว
เปิดแล้ว
หันหน้ามายืนยืนเฉยๆก่อน
เออ พักก่อนนะคะ
ลมสักหน่อยนะคะ ลมแรงสักหน่อย อ่างเก็บน้ำนะอ่างเก็บน้ำ
ใช่
น่ะ นั่นอ่างเก็บน้ำ
Away! Away, foul beast!
สวยมาก
ยอดเขา
I'm trying to have a nineteen moment.
เอเวอเรสต์น้อย
Go away!
ฮะ
Bug, bug someone else now.
เอเวอเรสต์
I just whipped them on my hand.
That
I just
North High Street, so.
Careful.
Don't believe me.
Yeah, I don't stand there. There must be something dead down there or something.
That oh, I can't see you. It's too tall.
On, on the rock.
Wait there. Wait, wait, wait.
เพราะว่ามันสอนแสง
Get out my shop.
Oh, the wind, wind's blowing, might be able to see it.
I think the fly just
เห็นวิวบาราโทด้วยนะคะ อ่างเก็บ น้ำ
That down tor, this eleven tor just next to it.
อืม โอ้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  be careful so
แม่ยังสอง
แมงวันหรืออหย่างบุอ่า ปาด
Tor over there.
แม่งอีหยัง
Mummy, look at this good photo Daddy took for me.
นี่เราก็จะเดินลงไปแล้วนะคะ ถ่ายรูปดินเรียบร้อยก็จะลงกันแล้วนะคะ หันหน้ามาตายาย เดินลงกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังอยู่ที่สูงอยู่นะคะ
รถไทยก็เฮ็ดให้เบิ่งว่า
ตาเทียนกับยายพลอยมาเดินที่ Sharptor แล้วเราก็จะไปทาวิสต็อกนะคะ
หน้าก็เฮ็ดแล้ว หน้าหน้าฟ้ากว้างมาก
ยายยายพลอย enjoy the view.
เบิ่งไอ้ไอ้ไอ้มันโผล่ขึ้นมา มันเป็นนู่นนั่นเสียงอะไรคนนี้เสียงใหญ่แตกแตก